งั้นหัวข้อวันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับปรับ mindset ปรับอย่างไรนะเขาเรียกว่าให้เราเนี่ยใช้งานฮวงจุ้ยใช้งานดวงเนี่ยให้มันดีขึ้นเป็นหัวข้อที่ผมเจอจุดบอดหลายๆคนที่ทั้งศึกษาฮวงจุ้ยมานานแล้วหรือเพิ่งจะมาศึกษาฮวงจุ้ยนะแล้วก็นำมาปรับเติมแก้ไขแล้วสุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยวันนี้ก็เลยจะมาปรับ mindset ใหม่ถ้าคุณมีหลักคิดแบบนี้คุณจะเริ่มใช้งานฮวงจุ้ยและการปรับดวงได้ดีขึ้นแต่ถ้าคุณยังมี mindset อีกแบบหนึ่งทำให้ตายยังไงก็ไม่เกิดผลดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหัวข้อวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อที่เป็นจุดบอดที่หลายๆคนพลาดกันในนี้มีใครทานเจกันบ้างพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วถ้าใครทานเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าคุณไปขอพรในส่วนของการทานเจถ้าทานครบหรือทานตามกำหนดบางคนก็อาจจะขอทาน1วันขอทาน3วันขอทาน9วันแล้วแต่จุดสุดท้ายวันออกเจพรุ่งนี้ก็ได้หรือจริงๆคือมะรืนก็ได้แล้วแต่สะดวกก็ไปที่โรงเจที่วันแรกคุณไปแล้วก็ไปสรุปผลงานว่าในปี66นี้ทานเจได้กี่วันตามคำพูดตามคำมั่นสัญญาไหมนะแล้วก็ที่เหลือก็ขอยกบุญนี้ในการทานเจในปี2566ให้แก่องค์เทพที่คุณนับถือแล้วก็ที่เหลือก็ค่อยขอพรถ้าใครสะดวกก็พรุ่งนี้แต่ให้เลยเที่ยงวันก่อนค่อยไปให้จบรอบ ในส่วนหัวข้อเรื่องการปรับ mindset ปรับอย่างไรให้เราใช้งานฮวงจุ้ยให้เราใช้งานดวงได้ดีขึ้นถือเป็นอีกหัวข้อหนึ่งเลยที่จะมาสานต่อจุดบอดที่หลายๆคนใช้งานปรับเติมแก้ไขสุดท้ายก็ไม่เห็นดีขึ้นเป็นส่วนที่ผมเจอจากลูกศิษย์ก็ดีหรือจากหน้าเพจหรือในส่วนของตัวไลน์ก็ดีฉะนั้นใครที่พยายามมาละทั้งชีวิตเลยทำโน่นนี่นี่นั่นไม่ว่าจะเรื่องด้านฮวงจุ้ยก็ดีในส่วนของเรื่องการปรับดวงชะตาก็ดีหรือในส่วนของเรื่องความสามารถความพยายามก็ดีสุดท้ายทำไปก็เหมือนย่ำอยู่กับที่บ้างหรือแย่กว่าเดิมบ้างฉะนั้นถ้าคุณปรับ mindset ตัวนี้ได้นะคุณจะมีจุดยึดคุณจะมีรู้แล้วว่าท้ายถ้าเราอยากจะสำเร็จไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราควรเน้นจุดไหนและทำอย่างไรมันจะแบ่งออกมาเป็น2กลุ่มก่อนกลุ่มแรกคือกลุ่มคนที่ไม่เคยสนใจเลยในด้านฮวงจุ้ยก็ดีหรือในส่วนของการปรับดวงก็ดีสุดท้ายพอมาเจอพอมาเริ่มศึกษารู้สึกว่าใช่ก็เลยลองใช้เลยซึ่งในกลุ่มนี้ก็มีทั้งเห็นผลทันทีเห็นผลเร็วและก็มีทั้งเห็นผลช้ากับกลุ่มที่2กลุ่มนี้ก็สนใจมาตั้งนานแล้วศึกษาโน่นนี่นี่นั่นปรับตักระยะหนึ่งแล้วแต่สุดท้ายไม่เห็นผลพอมาเจอผมรู้สึกว่าโอเคมันเริ่มดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นดูแล้วสามารถนำมาปรับใช้ได้มากขึ้นแต่สุดท้ายพอทำตามแล้วก็แบ่งออกมาอีกก็มีทั้งเห็นผลเลยเห็นผลช้าเห็นผลเร็วในส่วนเนี้ยผมจะมาบอกว่าทั้งสองกลุ่มที่เขาเห็นผลช้า จัดฮวงจุ้ยตั้งนานแล้วไม่เห็นผลเลยก็มีหรือเห็นผลช้าก็ดีหรือในส่วนการปรับดวงชะตาก็ดีเขามีทัศนคติอย่างไรและถ้าคุณอยากเห็นผลเร็วสิ่งเหล่านี้คุณต้องปรับใหม่ที่เหลือคือถ้าคุณปรับได้ตามที่ผมสอนในวันนี้ผมเชื่อว่าในส่วนของการปรับเสริมเล่นฮวงจุ้ยก็ดีหรือในส่วนดวงชะตาจะทำให้คุณมีประสิทธิภาพมากขึ้นงั้นเรามาดูหัวข้อแรกเลยส่วนการปรับ mindset ให้ทุกคนจำไว้เลยว่ารีบรวยแล้วก็รีบพอฟังดูเหมือนง่ายรีบรวยแต่การทำให้ได้มันยากซึ่งประโยคเนี่ยรีบรวยรีบพอผมมักจะสอนศิษย์ที่ผมไปดูแลที่จัดฮวงจุ้ยหน้างานในส่วน VIP จะพูดประโยคนี้แทบจะทุกคนเลยในส่วนของคำว่ารีบรวยแล้วก็จะได้รีบพอถามว่าทำไมรีบรวยจุดนี้ต้องบอกก่อนว่าคำว่ารวยของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันงั้นบางคนอาจจะ 100,000 ก็รวยละ1 ล้านก็รวยละแต่บางคนบอกต้อง10ต้อง20ซึ่งในจุดนี้แล้วแต่คุณวางมันก็ขึ้นกับปัจจัยของตัวเองด้วยว่าเรามีภรรยาเรามีลูกมีโน่นมีนี่ให้ดูแลหรือเปล่าให้คุณมีจุดยึดเลยว่าให้รีบรวยเพื่ออะไรนะสุดท้ายเมื่อไหร่ที่คุณรวยจงรีบพอเป็น step ต่อไปเลยเพราะฉะนั้นทำไมถึงต้องรีบรวยเพราะสุดท้ายจริงๆแล้วคำว่ารวยมันไม่ใช่เป็นจุดปลายทางของทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าถึงวันหนึ่งที่คุณถึงจุดที่คำว่ารวยแล้วส่วนมากจะติดกับดักตรงนี้แหละคือไม่รู้จักพอ step ต่อไปคือรีบพอก่อนจะรีบรวยเนี่ยจุดนี้แหละสำคัญว่าทำไงถึงเราจะรีบรวยได้ซึ่งหัวข้อวันนี้เราจะมาทำจะมาสอนจะมาไขความลับให้กับพวกคุณเพราะฉะนั้นหลายๆคนติดกับดักของเงินอำนาจบารมีตำแหน่งหรืออะไรก็แล้วแต่บางคนรวยล้นฟ้าแล้วสุดท้ายก็ยังไม่รู้จักพอที่เหลือทำยังไงฮะมันก็ปล้ำกันหาอยู่เนี่ยแสวงหาทั้งในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองก็ดีในส่วนของตัวบารมีหน้าที่การงานตำแหน่งหรืออะไรก็แล้วแต่เมื่อไหร่ที่คุณไม่รู้จุดประสงค์ของชีวิตนะว่าสุดท้ายจริงๆแล้วถ้าคุณเข้าใจได้คือสิ่งเหล่านี้มันเอาไปไม่ได้เลยสุดท้ายถ้าคุณอยากใช้ชีวิตให้คุ้มคุณต้องหาเป้าหมายให้เจอว่าสุดท้ายแล้วเราเกิดมาเพื่ออะไรจุดเนี้ยหลายคนอาจจะฟังแล้วก็มีอคติก็รวยอยู่แล้วนี่พูดอะไรก็พูดได้เพราะฉะนั้นจุดนี้ทำอย่างเดียวเลยถ้าคุณอยากจะรู้ว่าเฮ้ยคำว่ารีบรวยแล้วรีบพอเนี่ยมันเป็นจริงแค่ไหนคุณก็ต้องรีบรวยให้ได้ก่อนถ้าคุณวาง mindset เป็นคุณจะรู้แล้วว่าสุดท้ายพอเราถึงจุดที่เรา success ในส่วนของเรื่องคำว่ารีบรวยแล้วให้คุณจำคำว่ารีบพอให้ได้แล้วคุณจะใช้ชีวิตได้แบบเต็มที่ฉะนั้นสุดท้ายตัวเนี้ยหลายคนมักจะหาของที่เวลาเราไม่อยู่แล้วเนี่ยเอาไปไม่ได้ทรัพย์สินเงินทองโฉนดที่ดินโน่นนี่เนี่ยสุดท้ายเอาไปไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณหาเจอว่าถ้าเราไปแล้วเราสามารถเอาอะไรไปได้นั่นแหละให้คุณควานหาสิ่งนั้นซึ่งอย่างที่บอกไปก็จะมีคนที่มีอคติก็ใช่ว่าคุณรวยแต่สุดท้ายทุกอย่างก็ต้องใช้เงินถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผมก็จะย้ำคนที่พูดประโยคนี้มาเสมอว่าก็อย่างที่บอกจุดแรกคือคุณต้องรีบรวยก่อนเมื่อไหร่ที่คุณรวยตามแบบฉบับของคุณนะสุดท้ายเรื่องเงินทองถ้าคุณวางแผนมาดีเงินทองมันจะคอย support คุณไปตลอดละเมื่อไหร่ที่รีบพอจะทำให้คุณเนี่ย success มากกว่าเดิมเดี๋ยวจะบอกให้ว่าเป็นแบบไหน แต่ในส่วนผมรีบรวยในนี้นะสายขาวเท่านั้นนะไม่เอาไปโกงใครหรืออะไรนะของคุณคอนเน่นะมีแต่บุญกับบาปที่เอาติดตัวไปได้เพราะฉะนั้นตัวนี้เขาเรียกเป็นความเชื่อซึ่งอาจจะได้จริงหรือไม่ได้ก็ได้นี้ผมจะไม่มายัดข้อมูลผมก็เลยบอกให้คุณไปหาคำตอบของตัวเองฉะนั้นแต่ละคนก็ไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ที่เหลือให้คุณลองคิดแล้วกันว่าสุดท้ายถ้าเราไม่อยู่อะไรที่เอาไปไม่ได้อันนั้นคุณตัดทิ้งไว้ก่อนเลยที่เหลือเรื่องบุญกับบาปอันนี้แล้วแต่ละคุณพิจารณากันเอาเองถ้าอย่างของคุณนายคอนเน่รีบรวยปุ๊บสุดท้ายบอกบุญกับบาปนั่นหมายว่าก็รีบทำบุญเงินต้องเข้าใจทุกอย่างต้องใช้เงินเพราะฉะนั้นเราเลยต้องรีบรวยก่อนเมื่อไหร่พอรีบรวยปุ๊บคุณอยากจะไปวัดก็ไปแต่ก็ยังต้องทำงานนะแต่ให้เวลาส่วนอื่นเยอะขึ้นถ้าคุณบอกเป้าหมายของคุณคือการทำบุญก็ให้เวลาในการทำบุญเยอะขึ้นถ้าเป้าหมายของคุณคือการอยู่กับครอบครัวหรือการทดแทนบุญคุณพ่อแม่ก็ให้เวลากับพ่อแม่เยอะขึ้นแต่สุดท้ายคือทุกอย่างใช้เงินคุณก็ต้องรีบรวยก่อนถ้าคุณวาง point แบบนี้ได้ mindset แรกของคุณจะเริ่มมีเป้าหมายแล้วว่าสุดท้ายจากเราไม่รู้เลยว่าอะไรต้องการเป็นผู้จัดการเหรอต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วยังไงต่อจุดแรกที่เราจะ point ก็คือรีบรวยรีบรวยเท่าไหร่ไม่รู้บางคนแสนล้านแล้วแต่สุดท้ายพอคุณถึงเป้าหมายนั้นแล้วคุณก็ต้องรีบพอให้ได้ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มมี point แบบนี้เป้าหมายชีวิตคุณจะเริ่มชัดเจนขึ้นไม่เดินสเปะสปะไปทางอื่นแล้วท้ายจะเอาตำแหน่งเหรอตำแหน่งมันเอาไปไม่ได้ไหมเวลาเราตายไปเอาไปได้ไหมตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์โน่นนี่นั่นจะสะสมไปไหมหรือในส่วนของเงินทองจะมีเยอะขนาดไหนจะเอาให้ใช้ไปจนหมดหรือใช้ไปยันลูกหลานอันนี้แล้วแต่คุณวางแผนแต่สุดท้ายให้รีบพอพอเพื่ออะไรอะคุณจะได้มีเวลากับสิ่งที่คุณตัดสินใจแล้วว่าสุดท้ายหลังจากเราไม่อยู่แล้วเราจะได้ใช้ชีวิตกับจุดๆนี้แหละ